ผมเชื่อว่าตั้งแต่เราทำช่องมาเนี่ย เราก็จะเล่นไปแต่แมพ Tower Defense ดีๆนะ แบบพวก TDS TDX ATD blah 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 คือมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรอก แต่ว่ามันเป็นแมพที่มี passion บางอย่าง แต่วันนี้ผมมีไอเดียทำไมเราไม่ลองทำตรงข้าม โดยการเล่นแมพ Tower Defense ที่ แย่ที่สุดใน Roblox นี่คือ Legends Tower Defense นะฮะ ซึ่งเป็น Tower Defense ที่อิงเกี่ยวกับธีม Roblox ยุคเก่า เพิ่มเติมก็คือปกมันนะฮะทำด้วยภาพ AI ต้องจ่าย 25 Robux เพื่อเข้าเล่น มิหนำซ้ำ ยอดไลค์เนี่ย ยังมหาศาลมากๆ และทำโดยสตูดิโอที่มีเกม AI ข้างๆ เหมือนกัน เฮ้ย ตอนนี้ระบบอัปเกรดพังเกินไปแล้ว Discord มี Discord ไหมเนี่ยเอ้ย เกมแม่งโคตร unbalance แม่งโคตรแย่เลย คือ Legends Tower Defense นะฮะ เรายังอยู่ในการพัฒนาอย่างใหญ่หลวง ขอบคุณที่จ่ายเงินว่าสั้นเอาละก็ ลองไปดูดีกว่าว่าจะแย่แค่ไหน เอาละมีอัปเดต blah blah นะฮะ ซึ่ง UI แบบค่อนข้างจะคลาสสิกมากๆเลยนะ อ่ะ แล้วก็ข้างล่างนี้เรามี แต่นั้นเรามีทุกอย่างเหรอ หมายความว่าไงอ่ะ โอ้โห แล้ว storage Assault Soldier มันตำนานตรงไหน ไนเดียก็มา ว้าว เออ เอาไอ้ดีมาแทนก็ได้มั้ง เนี่ยสองตัวเนี้ยไนเดียกับ Assault Soldier น่าจะสนุก แล้วเราสามารถซื้อ X ได้ด้วยนะ แล้วแบบจ่ายเงินเพื่อเข้าเกมแล้วเราต้องจ่ายเงินเพื่อเอาตัวไปเพิ่มอีก ส่วนล็อบบี้ก็ดู Retro นะ ซึ่งเป็น Retro ที่ทุก map มีอยู่แล้ว แล้วก็ shop มันจะมีอะไรอ่ะในเมื่อเราได้ทุกตัวมาอยู่แล้ว อันนี้ก็ฟรี คือแบบพี่ Early Access จริงๆใช่ไหม ผมจะเอาไงอ่ะ หรือว่ามีอยู่แล้ว ไม่มี noob noob ขายของไหม ไม่ขาย แล้วจะเอาไงอ่ะ ไม่รู้ สงสัยจะเป็นพ็อปมั้งเอาล่ะ แล้วก็ Leaderboard Leaderboard มีแต่เกี่ยวกับ Robux พี่จ่ายอะไรกัน20,000 Robux ไปเนี่ย เอาเป็นว่าลองเข้าไปดูในเกมกัน เมื่อกี้มันแบบ teleport เสร็จแล้วมันก็ดึงผมออกมา แล้วมัน โอเคมัน warp Oakland NDS Natural Disaster Survival กับ 99 Night ทำไม 99 Night มาอยู่ตรงนี้ Natural Disaster ดีกว่า นี่มันเพลงแบบจากไอ้ด่านสวนสนุกนะ แล้วก็ storm มาแล้ว คือพี่แบบไม่มีอะไรกดสตาร์ทเลยนะ แล้วทำไมระยะมันใกล้จังอะ เดี๋ยวก่อนนะ คือแบบ วางไป อ่ะฮะวางแล้ว ว้าว UI นี่มันแบบ UI แบบตำนานอ่ะ มันแบบ <laughs> มันดีเลยมากอ๋อแล้วแบบเป็น shotgun เหรอโอเค แล้วทำไมมันยิงไม่ตายสักตัวเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมวางหมดทุกตัวนะ โอ้โห นี่โหมด easy หรือเปล่า แล้วประเด็นคือพี่แก ว้าว หันหลังแบบนี้ซะด้วย คอหักไหมเนี่ย โอ้โห เกมโคตร horror แล้วตอนนี้โมเดลหาย <laughs> มันลอยได้ โอ้ ตายตัวเดียว สงสัยต้องสแปมเพิ่มละเอาตัวนี้มานี่คือใครก็ไม่รู้แต่ว่า วางไปอ๋อเป็นแบบเป็นหมัดต่อยโอ้โหหมัดแรงมากแรงกว่า shotgun ซะอีกแบบนี้ต้อง นี่มาละเยอะๆ ผมไม่รู้ซ้ำว่ามีตัวล่องหนหรือเปล่านะ แต่คงไม่มั้งสภาพเกมแบบนี้เอามีไอ้นี่แทนมีแบบไอ้ Grow a Garden ไม่นั่นถั่วเขียวมันไปแล้วหลุดทุกแบบทุกแนวด้วยโอ้โหเดี๋ยวมันขยายตัวได้ด้วยเหรอพระเจ้าช่วยนี่โหมด hard หรือเปล่าโอ้โหขยายแบบขยายเรื่อยๆ แบบนี้ต้อง skip เกมโอ้โหต้องเติมด้วย คูณ2โอเคคูณ2อย่างน้อยก็ฟรี เข้าเต็มๆ เอาละทุกคนได้เวลาละ99 Knight เดี๋ยวก่อนมันราคาขายถูกมากนี่99 Knight ทำไมแต่ละตัวมันระยะแค่เนี้ยคือแบบทำไมมันไม่มีตัวตีไกลๆหน่อยอะหรือว่าตอนนี้มันตีไกลหรือว่าแบบเมื่อกี้มันแค่ เอ๊ะมันไม่มีระยะเหรอ แล้วพี่แกยืนอะไร อ๋อแบบเป็นตอนกลางคืนเอาแล้วพี่ <laughs> แกล่วงไปแล้วพี่ทำอะไรสักอย่างพี่เดินไปไหน อ๋อเป็นแบบเป็นตัวเคลียร์ทางไปเร็วพี่ไปข้างหน้า แค่นี้ โอ้โอ้เราไม่รอดแล้ว Grow a Garden มาอีกแล้วรอบนี้แบบผมอยู่ใกล้มากจาก พระเจ้าช่วยโอ้มันเดินแบบมันเดินออกสายได้ด้วยโอ้โหมั่วหมดแล้วเอามันจะไปไหนกันแน่ โอ้ Jesus น่าจะแรงมากๆจังหวะนี้เดินประมาณแบบเกือบ100ตัวอ่ะเฮือเอื้อโอ้101 100 damage ต้องเป็นแบบเป็นตัว splash ใช่ไหมแบบว่า Builderman คือระยะแต่ละตัวมันแบบมันไม่มีจริงนะมันมีแค่เนี้ย <laughs> นี่คือระยะแบบโดยเฉลี่ยของตัวทั้งเกม แล้วพี่แกติด splash ไหม เหมือนจะไม่ splash ด้วยซ้ำ ไม่มันไม่ splash ไอ้ Grow a Garden อีกรอบหนึ่งรอบนี้4ตัวเลยนะรับมือ4ตัวไม่ทัน หรือว่าเราต้องอัปเกรดพี่แกอัปเกรดราคา50 50 50ทำไมอัปเกรดมันราคาเดิมตลอดแบบตลอดสายเนี่ยเดี๋ยวนะหมายความว่าไงเนี่ย มันเพิ่มอะไรอ่ะเดี๋ยวนะมันเพิ่ม damage ทีละแบบ 0.1 เพิ่มไปทำไม แล้วทำไมไอ้ Builderman เนี่ยมันเพิ่มแค่ระยะกับ cooldown พี่หมายความว่ายังไงอ่ะโอ้ผมจบไปละ GG รอบต่อไปนะฮะเรามากับใครไม่รู้อีกคนหนึ่งเขาเป็นเจ๊บางอย่างผมเห็นเขาในล็อบบี้เลยตามเข้ามาดูซิว่าถ้าเกิดเราเล่นหลายคนเนี่ยมันจะมีโอกาสรอดหรือไม่และรอบนี้นะฮะผมเปลี่ยนตัวเล็กน้อยเอาไอ้ Front Man <laughs> จาก Squid Game ว้าว legend สุดๆเลยอะแล้วประเด็นคือไอ้ Front Man นี่มันตีไกลด้วยนะ คือแบบทำไม Front Man ถึงตีไกลไม่รู้อันนี้ splash ใช่ไหม splash ทางตรงหรือเปล่า หรือว่ายังไงโอ้โหโอเคตัวนี้ตีไกลมาก เอาแล้วทำไม Front Man เราไม่ตีอะ อ๋อมันเป็นตัว buff speed boost 0.1 และไอ้ Hidden Noob นี่ทำอะไรได้อะเลยนะลองวางมั่วๆไปเลย วางไปแล้ว มันทำอะไรได้ อ๋อเป็นเงิน เอาแล้วตายเลย แล้วจะวางไปทำไมให้เงิน20แต่ว่าหายในแบบ หายในตาเดียว <laughs> อันนี้เนี่ยลองนี่บ้าง เหมือนว่าถ้าเกิดหลายๆคนมันจะง่ายขึ้นนะคือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ลดเงินเราอะมันให้เราเรื่อยๆ อ่ะฮะโอเคเจ๊แกเป็นงานอยู่เป็นงานอ่ะเดี๋ยวนะเจ๊แกเป็นแอดมินเหรอไม่มีคนเล่นจะแบบจนเจอแอดมินได้แบบอย่างรวดเร็วพระเจ้า oh my god รถไฟ dead rail อ๋อนี่มันคนสร้าง dead rail ใช่ไหมเกือบลืมเกือบลืม ต่อไปลองวางไอ้นี่กันบ้างไอ้ตัวนี้มันคือตัวเราซึ่งไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรแต่ว่ามันมีวิธนูจาก Minecraft อ๋อเลยแบบเอาดาบฟัน ท่าสุดโหดแล้วเราก็ไม่ฟันแล้ว damage ก็แรงนะแต่ว่าแบบมันนานอะแล้วมี summon damage อ๋อเรียกแบบเรียกพวกได้ด้วยเหรอทำไมตัวเกมนี้มันดูแบบมันดู <laughs> ไขว้กันไปไขว้กันมาเอาเป็นว่านี้ ทำการฟันมันเข้าไป ผมคิดว่าไอ้ตัวหมัดเนี่ยมันน่าจะ combo กับไอ้ Front Man ได้ดีมากนะเพราะแบบมัน buff เร็วแล้วไอ้นี่ก็ตีแรงแล้วก็ blah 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 อยู่ในระยะแบบเนี้ยเอาไอ้ Front Man เนี่ยให้มันแรงๆเลยเอา speed boost เยอะๆเนี่ย 0.4 เลยนะเร็วขึ้นมากๆแล้วก็เนี่ยมี 0.5 แสดงว่าไอ้ Front Man เนี่ยลดเหลือแบบ 0.1 ใช่ไหมถ้าเกิดตามหลักการเนี่ย โอเคผมว่าไม่ แล้วสรุประยะเรามีเท่าไหร่กันแน่เนี่ยมันสามารถยิงธนูได้มันยิงธนูตั้งแต่ตอนเนี้ยแต่มันไม่มีอะไรบอกเลยแล้วตีใกล้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะตีใกล้ถึงแบบวงขาวได้หรอกมันน่าจะไกลกว่านี้แต่มันก็ไม่บอกว้าว แล้วเมื่อกี้อะไรมันปลิวออกไปอ่ะโอ้โห <laughs> ปลิวออก track ได้ด้วย อ่ะนี่เราจะวางตัวนี้เพื่อความโหดมากขึ้นไปอีกวางมันเข้าไปดีไหมเนี่ยผมว่า โอเคไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้รถไฟมันเพิ่งออกมานะ แล้วอะไรมันไปชนฐาน คือไอ้ noob ที่มันเด้งออกไปเมื่อกี้มันเด้งกลับมาข้างหลังรถไฟแล้วมันเข้าฐาน นี่คือหลักการเหรอ ผมว่าลองสาย full summon ก็ได้มั้งเกมนี้ตัว summon เป็นแบบเป็น key หลักใช่ไหม นี่คือหลักการ แล้วก็เนี่ย เอาแบบเนี้ย ก็น่าจะตาย แล้วปัญหานะฮะคือเรามีตังค์ไม่พอสำหรับตัว sniper นี้แล้วทำไมเจเมื่อกี้เขาวางได้ อ๋อจำได้ละ คือไอ้ name tag ตรงเนี้ยมันจะบอกว่าฉายาแต่ละฉายาในเกมนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้ซึ่งแอดมินนะฮะมีเงินมากกว่าชาวบ้านถึง400ตั้งแต่เริ่มต้นและใช้ command ได้ใช้ command ไม่แปลกใจแต่ว่า400 แต่ <coughs> อย่างน้อยเราก็เป็นคนเล่น beta นะเราสามารถใช้ name tag อันนี้เพื่อเพิ่ม300 บาทได้ คือถ้าเกิดเกมมันเปิดจริงๆอ่ะมันจะ balance ระเบิดมากเลยนะคือแบบนี่มัน balance อะไรเดี๋ยวไปกันพี่ไปกับผมไหมพี่โอเคไป พี่จะไปไหน แล้วประเด็นก็คือ สุดท้ายแล้วก็มีเงินวางมันไม่พออยู่ดี เพราะว่ามัน 850 มีแค่แอดมินที่วางได้ตั้งแต่ wave แรก อ่ะ จบไปหนึ่ง wave นี่ได้ละได้เงินละ เงินเราหนึ่ง wave นะฮะมีค่าเท่ากับแอดมินแบบแอดมิน wave 0นะอ่ะละนี่ ไปเลยพี่เฟรส ตูมโอเค โอเค อย่างน้อยประสิทธิภาพมันก็เท่ากัน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กระสุนมาติดกันเองเหรอ ฮะ ฮะพี่ยิงอะไรอะเมื่อกี้ คือพี่สองตัวพี่มี damage พอจะ one shot ไปแล้ว คือระบบ target ในเกมนี้นะฮะ มีการซ้อนกันด้วย เพราะว่ามันมีความ delay มันไม่ได้ทำ <laughs> ยิงเล่นยิงเหนื่อย ไม่นะ มันบุกไปแล้วเออประมาณนั้นแล้วกันนะฮะ เป็นแบบที่ช่างหลากหลายเหลือเกินนะ มีความพยายามที่จะเป็นแบบคลาสสิก ดูจากข้างหลัง ดูจากธีมสตั๊ดดูจากนู่นนี่ แต่ก็ยังผสมไปด้วยกระแสวัยรุ่น Gen Alpha มากมาย ถ้าไม่กลัวการเล่นผมจะไม่แปลกใจเลย ก็ถ้าท่านผู้ชมอยากลองเล่นกันฮะ อย่าเลยไป TDS เถอะ หรือถ้าเกิดเครื่องไม่ไหว TDX ก็ได้ ไอเกมนี้เนี่ยที่จริงมันกินสเปคมากนะ คือเมื่อกี้มัน run ไม่ถึง 60 เฟรมด้วยซ้ำอ่ะ มันแบบมัน lag บางอย่างของมันอ่ะ และระบบก็แบบ broken อย่างที่เห็นเลย และผมคิดว่าแบบนี้คงไม่เสร็จแล้วเพราะว่ากระแสหมดแล้วอ่ะเหลือแค่ 5 ผู้เล่น แต่เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ดี ไปละบ๊ายบาย